กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ใหญ่เมืองกาญนะครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่เมืองกาญ
ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมใหญ่เมืองกาญครับ
ครับ ก็ผมเล็กเมืองกรุงนะครับ ตอนนี้คุยกับพี่ใหญ่เมืองกาญอยู่ นะ
เล็กเมืองกรุง
ครับ เขามีฉายาบ้าง
โควิดเยอะไหมครับเล็กเมืองกรุงครับ
หมดแล้วครับ
ครับ
รุ่นมังกรพันล้านของหลวงปู่บุญมานะที่สำนักสงฆ์
ครับ
เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มี
ครับ
อะไรมาแนะนำกันหน่อยไหมครับพี่
เราต้อง อธิบายกันนิดนึงว่าบางครั้งนะครับพระรุ่นนี้เพิ่งจะเปิดจองไปเมื่อวันที่
ครับ
25ผ่านมานะครับก็คือเมื่อวานถ้าจำไม่เมื่อวานน่าจะ
ครับ
25 นะครับ
ครับใช่ครับ 25
เมื่อวานที่มัน แต่พี่เล็ก ก็มี แบบไปหลายลังแล้วนะพี่นะยกไปหลายลังแล้วแต่ปัญหาที่เกิดขึ้น
เบียร์ลีโอใช่ไหมหลายลังเนี่ย
ก็คือ
เบียร์ลีโอ
อะไรนะพี่นะ
<laughs> เบียร์ลีโอ
อ๋อเหล้าพี่เหล้าดีโอมันเบาไป
เล่าเลยฮะ
นะครับ
เข้าเรื่องฮะ
ก็ไปหลายทางหลายสาย
อืม
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยแล้วผมเองก็คือเคยพูดกับพี่เล็กไว้แล้วว่าถ้าใครมีอะไรเนี่ยก็คือสอบถามกันได้
ครับ
เราก็จะอธิบายให้เข้าใจตรงกันทั้งหมดนะครับ
อืม
ทั้งระบบ อย่างวันเนี้ย ที่เราพูดกันเนี่ยก็คือเราเปิดจองแล้ว
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวันที่
ใช่ครับ
25 แล้วปัญหาเนี่ยมันก็เกิดก็คือก็มีคนทักผมก็มาก็หลายสิบคนนะครับทั้งสายนครสวรรค์ บางคนก็จะเอาไปลงไปมาเลไปสิงคโปร์
ครับ
นะครับก็ทักถามผมมา ว่า ใบรายการน่ะ มันยังไงมัน คือผมเข้าใจนะบางคนมันเขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้เราก็จะได้อธิบายกันว่า ในรายการเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะ
ก็คือ ก็คือมันมีทั้งสองส่วนใช่ไหมครับส่วนที่จองแบบเจาะจง
ใช่ ถูกต้องครับ
เป็นรายการจองเนื้อแยกเนื้อได้แล้วก็รายการลุ้นที่ไม่สามารถที่จะจองเจาะจงแยกเนื้อได้นะมีสองส่วนนะครับในใบรายการ
ใช่ ครับ
นะ
ครับ แล้วตามใบรายการมันเป็นยังไง
ครับ
พอรายการมันเป็นยังไงเสร็จเนี่ย แล้วพระมันจะออกมาเป็นยังไงมีการแพ็คการซีลหรือยังไงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ผมก็จะอธิบายให้ฟังเพราะเราเองผู้สั่งจองเนี่ยก็จะได้ไม่สับสน
ครับ
นะครับ
อืม
ก็จะได้รับรู้กัน
ครับ
ทั่วไปทั้งหมดนะครับ
ครับ
คือในการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับก็ขอฝากพี่เล็กนำภาพกราฟิกเพราะตอนนี้กำลังแกะบล็อกอยู่แกะไปแล้วนะครับกำลังแกะให้มันเนียนให้มันสวยซึ่งระยะเวลาของการแกะบล็อกเนี่ยต้องใช้เวลาเพื่อความละเอียดนะครับงดงามนะครับ
ครับ ครับ อ่า
คือมันต้องตรงกันนะกับรูปที่ออกมานะครับ
ครับ
แล้วผม ถ้าควบคุมดูแลหรือจัดสร้างวัตถุมงคลในการใดก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมที่ติดตามมานะครับ ก็จะเน้นมากเรื่องพุทธศิลป์เนี่ยต้องเป๊ะเลยนะครับ
อืม
ก็คือจะต้องออกมาเหมือน ซึ่งบางครั้งเนี่ย บางคนเนี่ยทำภาพออกมาผมยังต้องเอาไปทำให้เหมือนเหตุผลเพราะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันสวยกว่าบางทีสวยกว่าความคิดผม อย่างผมเห็นโพสต์อยู่โพสต์หนึ่งที่รอบที่แล้วที่เราลงคลิปกันนะครับพี่มันก็จะมีของคนที่บอกว่าใช้โค้ดอะไรนะ
อืมว่าอยากจะได้โค้ดเงินทอง เฮงเงินทองแบบว่ารวมพุทธคุณของ หลวงปู่หลิวมั้งฮะเดี๋ยวผมเข้าไปดูคอมเมนต์ก่อนแล้วกัน นะ
นี่แหละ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  นะครับยังไงพี่เล็กผมฝากนิดนึงก็คือพี่เล็กลองเอาออกมาดูกันเพราะว่าเนี่ยมันคือความคิดเห็น
ครับ
ของ
อืม
ผู้ที่ได้ร่วมรับชม และร่วมแสดงความ ใส่ใจ และผมเป็นคนที่เปิดใจผมเป็นผู้สร้างที่เปิดใจ ผมรับฟังทั้งหมดนะครับแต่ ผมดูก็เห็นมีทั้ง ถามพี่มาก็หลายคนทั้ง
อ๋อเขาเขียนไว้ว่าเต่ารุ่นนี้ผมอยากจะให้ต่อโค้ดภาษาจีนเฮงเงินทองด้วย อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อโค้ดเฮงเงินทองมันอยู่ในเป็นโค้ดที่อยู่ในเต่าของรุ่นรวมพุทธคุณ
อืม
ของหลวงปู่หลิวปี38ของวัดไซทองผมนึกออกแล้วผมนึกออกแล้ว
ครับ
จะเป็นโค้ดเฮงโค้ดเงินโค้ดทอง
แยกแยกกันอะไรประมาณเนี้ย
3ตัวครับที่อยู่ที่ขาเต่าผมนึกออกแล้วครับผมนึกออกแล้ว
อืม อ๋อ
ก็ จะนำนะครับข้อมูลนี้นะครับ มา พัฒนานะครับแต่จะเป็นแค่โค้ดตัวเดียวไหมโค้ดทองไหมหรือจะเป็นแค่โค้ดเงินไหมหรือจะเป็นแค่โค้ดเฮงไหม
อ่า
หรือจะทั้ง3โค้ดไปลุ้นกันเอาเอง
ครับ
ก็เดี๋ยวขอผม พิจารณาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็รับ
มีท่านถามมาว่าคล้ายๆเหรียญหลวงพ่อทองเลยรุ่นพญาเต่ามังกร
คือพญาเต่ามังกรเนี่ยศิลปะของ ตัวมังกรเนี่ยคือบางคนเนี่ย ก็ยังบอกเลยว่าของหลวงพ่อทองอ่ะคล้ายๆกับของวัดศรีแยกเจริญพร
อืม ครับ มัดสี่แยกจะออกมาก่อน
ฉะนั้นเนี่ยผมก็พูดได้เลยว่าก็ไม่ทราบแล้วครับแต่มันเกิดจากที่อยู่ในคอผม
อืม
แล้วผมชอบ สไตล์แบบนี้คือถ้าบางคนก็บอกว่าไปคล้ายกับของหลวงพ่อทองผมก็ต้องบอกว่าอ้าวอย่างนั้นของหลวงพ่อทองก็ต้องไปคล้ายกับ ของวัดศรีแยกเจริญพร
ครับ
แล้วเกิดผมบอกว่าผมนำมาต่อยอดจากวัดอาจารย์เทพของวัดศรีแยกเจริญพรล่ะ
อืม อืม
ฉะนั้น มันจะคล้ายกับอะไรมันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นหรือสำคัญนะครับพี่แต่สำคัญก็คือมันมีเอกลักษณ์ของมัน
ครับ
เฉพาะตัวของมัน
อ่า ครับ
นะ ของวัดศรีแยกเจริญพรถ้าผมบอกว่าเอาวัดศรีแยกเจริญพรมาแล้วผมเปลี่ยนสังกระจาย
อืม
พี่นึกออกไหม ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
รายละเอียดของเหรียญมันไม่สับสนแน่นอน
ครับครับ
เพราะว่ามันเป็นพญาเต่าเรือนแล้วก็เขียนเด่นชัด
อืม
ว่าของปู่บุญมาหรือบางคนก็บอกพี่ใหญ่มันจะคล้ายกับ เต่ามังกรชุมพรวัดดอนรวบไหมที่ผมเป็นคนสร้างเนี่ย
อืม
ถ้าจำกันได้นะครับผมเคยสร้างพญามังกรวัดดอนรวบเหรียญเต่ามังกรวัดดอนรวบ นะครับ มันก็เกิดมาจากที่ผมอยู่ สายสะสมของบารมีหลวงปู่หลิวที่ผมเชื่อมั่นมาเต่าเนี่ย มาของผมเนี่ยฉะนั้นที่มาที่ไปของผมจริงๆเนี่ย มันก็เกิดจากสายเต่า
ครับ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย สงสัยคือเราคุยกันเปิดอกนะครับผมคนตรงไปตรงมาชัดเจนมีอะไรแนะนำกันได้
ครับ
นะครับ
เราเข้าเรื่องใบจองเลยแล้วกันนะเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่น
ได้
มังกรพันล้านหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับรายการที่หนึ่งก็คือ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ
เนื้อเงินลง ครับอันนี้ไม่มีจำหน่ายครับ
นะครับไม่มีจำหน่ายอ๋อ
ครับเพราะว่าเก็บไว้ให้กับอย่างผมเอง
รุ่นนี้ไม่มีเนื้อทองคำนะครับ
เรื่องทำเศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ทำครับ
ครับ
เพราะ
อืม
เศรษฐกิจช่วงนี้ต้องการที่จะ รุ่นนี้ต้องการที่จะทำเพื่อที่จะให้ผู้ที่สั่งจองร่วมบุญกันได้ในราคาที่สบายกระเป๋า
9องค์นะรายการที่หนึ่งเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำนะ
ครับ
ก็คือไม่มีจำหน่ายไม่ได้เปิดจองอันนี้เอาไว้ให้ใครครับมีแบ่งมาให้ผมสักเหรียญไหมครับ <laughs> หรือว่าให้คนข้างบ้าน
คืออันนี้มันมีเจ้าของเกือบหมดแล้วครับ
<laughs> 9 เหรียญ อ๋อครับ
ครับแต่ตอนนี้อันนี้เดี๋ยวผมกำลังดูอยู่อาจจะเอามาเซอร์ไพรส์ในเนื้อลุ้นด้วยก็ได้เดี๋ยวดูกันอีกทีก่อน
อ่า ครับรายการที่2คือเนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะครับ99เหรียญจอง 2,000 บาทนะ
ครับ ครับ
2,000 บาท 99เหรียญ
ครับ
ตอนนี้ก็แบ่งยอดกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะ
อันนี้ ยอดผมแบ่งลงไปหมดแล้วทุกที่ทุกสาย
แต่ละศูนย์จอง อืม ครับ
นะครับก็ได้กันไปไม่เยอะนะครับก็อาจจะเหรียญสองเหรียญ
ครับ
หรือบางสายอาจจะไม่ได้เลยนะครับบางสายอาจจะไม่ได้เลยก็แล้วแต่เพราะว่า
แต่ละศูนย์จอง อืม
ศูนย์จองเกินร้อยครับศูนย์จองเป็นร้อยศูนย์
ครับ รายการที่3ก็คือเนื้อ3กษัตริย์หรือ 3K 499 เหรียญจอง400 บาท
ครับ
นะ
อันนี้นี่นะครับรายการที่1นะครับจนถึงรายการที่3ที่พูดมานี้นะครับก็เป็นรายการที่เจาะจงในการจองเพื่อที่บางคนไม่ต้องการที่จะไปลุ้นนะครับ
ครับ อ่า
เมื่อท่านไม่ต้องการที่จะไปลุ้นตอนนี้ก็คือท่านเลือกได้เลยท่านจะเอาเนื้อเงินลงยาอะไรลงชาติรายการที่2ที่พี่เล็กพูดมาเมื่อกี้นะครับตามใบรายการ
ครับ 2,000 บาทใช่ครับ
ครับหรือจะเนื้อสามกษัตริย์รายการที่ 3ครับ
400 บาทครับ
หรือรายการที่4ซึ่งจะเป็นชุดกรรมการ
ชุดกรรมการ
ครับ
ลงยาลายธงชาตินะมีเนื้ออันปาก้าเนื้อทองทิพย์เนื้อทองแดง
ครับ ครับ ครับสรุป
499 ชุดนะ 499 เหรียญนะจอง700
ครับ
บาทได้3 เหรียญลายธงชาติเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ ก็สรุปก็คือรายการที่4เนี่ยนะครับที่เป็นชุดกรรมการเนี่ยใน1ชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยเหรียญอยู่จำนวน3เหรียญ
ครับ
คือ1เนื้ออัปปะก้า ลงยาลายธงชาติ
อืม
2ทองทิพย์ลงยาลายธงชาติ3ทองแดงลงยาลายธงชาติ นะครับ นี่คือชุดของรายการที่4ซึ่งจะสร้างไม่มากนะครับ499ชุด เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ราคาก็สบายกระเป๋า
ครับ อืม
ในสถานการณ์แบบนี้ก็คือ
700 บาท
700 บาท
อ่า
เท่านั้นเอง
อ่า
นะครับก็ถ้าเราพูดกันตรงๆเนี่ยถ้าเราเป็นเนื้อแยกของอัลปาก้าเนี่ยก็ต้องมีถึง 400-500 แล้ว1เหรียญนะครับถ้าเป
อ๋อ็
นทองทิพย์ลงยาเนี่ยผมก็เชื่อว่า250 300แล้ว
ครับ
ทองแดงลงยาก็ต้องเปิดราคาจองวันที่ 200กว่า
อ่าฮะ ครับ
ครับซึ่งถ้าเราสรุปกันถ้าเราจองประเภท แยกเหรียญของชุดกรรมการเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น
หมด
อัปปาก้าลงยาลงชาติอ่ะสมมติผมบอกว่าเปิดจอง450อ่ะทองแดง ลงชาติเอา200พอก็เป็น650ทองทิพย์ลงชาติ250ผมก็ว่าอย่าล่อไป900แล้วนะจะเป็นพันแล้วนะ
อืม ก็คือคุ้มอ่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
นะอืม
ชุดกรรมการเนี่ย จะเป็นชุดที่คุ้มมาก
ครับ แค่499 ชุดเองนะ
ครับ
แล้วตอบ
แล้วก็ลงยาด้วย
ใช่ฮะลายธงชาตินะยอดเยี่ยม
3เหรียญเลยครบหมด
รายการที่5คือทองแดงผิวรุ่งโค้ดขวัญถุงไม่มีจำหน่ายนะ
ทองแดงผิวลุ้งนะครับโค้ดวันถุงเนี่ย จะสร้างไม่เกิน
2,000 เหรียญ
2,000 เหรียญ
นะฮะ
ครับซึ่งถ้าดูกันจริงๆนะครับก็คือ 2,000 เหรียญเนี่ยผมเก็บไว้ถวาย นะครับ
อืม
ถวาย ผมมีแต่ผมไม่บอกว่าถวายเท่าไหร่แต่คือผมคุยกับทางวัดไว้หมดแล้ว
ครับ
นะครับว่าเดี๋ยว
อืม
แล้วก็ที่อีกประเด็นหนึ่งก็คือผมเก็บไว้แจกทานวันเสก แต่ถ้าเกิดใคร
อ่ะ
ไม่สะดวกใครไม่สะดวกคนเสกอยู่ไกล
อืม ครับ
ก็ ไว้แถม ยกลังเนื้อลุ้นลังละ 5 องค์
อ๋อ ครับอ๋อไว้แถมยกลังด้วยนะอืม
ครับ5 องค์
ห้าองค์ต่อหนึ่งลัง
ในรายการที่ 5ต่อ1ลัง
ครับ นะ
ฉะนั้นถ้าสังเกตกันตรงๆนะครับทั้งตั้งแต่รายการแยกเนื้อรายการที่1จนถึงรายการที่5นะครับพระไม่มีจำหน่าย2รายการแต่ผมไม่ได้ใช้คำว่าแจกทาน
อืม
หรืออะไรทั้งหลายนะครับเพราะว่า
ครับ
ผมจะใช้โค้ดขวัญถุงก็ต้องการให้เรียกกันว่าเป็นเหรียญขวัญถุง
อืม
มากกว่านะครับ
ครับ
ก็คือเรา
เป็นเหรียญขวัญถุง
เป็นของขวัญ ครับเป็นของขวัญเป็น
อืม
สิ่งที่มีค่าเป็นที่ระลึก
เรียกว่าเหรียญขวัญถุงไปนะ
ครับก็จะแจกก็จะตอกโค้ดขวัญถุง
อืม
ครับ
อ่าครับ
ตอกโค้ดแยกต่างหากจากรายการของเนื้อลุ้น
อันนี้ก็คือไม่มีให้เปิดจองนะ
นะครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
ก็ มารายการที่6เลยแล้วกันนะครับเป็นรายการลุ้นเนื้อนะ1ลังการันตีพระดังนี้นะมีทั้งหมดโอ้18 รายการ
ครับ คือตอนนี้พี่เล็กบางศูนย์นะผมแบ่งลงไปเนี่ยก็คือเนื่องจากศูนย์จองมันเป็น100 ศูนย์เนี่ยผมแบ่งลงไปแค่ประมาณศูนย์ละลัง ตอนนี้นะครับ
อืม
บางศูนย์2ลังเท่านั้นเองนะครับศูนย์ละลังตอนนี้ก็เริ่มทยอยเบิกที่ผมออกไปอีกก็คือลังหนึ่งเริ่มจะไม่พอกันแล้วนะครับเพราะว่า ศูนย์จองร้อยกว่า140 150 ศูนย์ซึ่งไม่เกี่ยวกับทีมงานนะก็มีเบิก กลับเข้ามาเพิ่มขึ้นของเนื้อลุ้น นะครับซึ่งด้วยที่บางครั้งก็ถามว่า แล้วที่เขาทำไมถึงเบิกกันอะไรกันเราก็พูดตรงๆกันนะครับพี่เล็กว่าด้วยราคานะครับพี่139 บาทเท่ากับว่า1ลังนะพี่100 องค์เนี่ย
อืม
13,900พี่แถมเหรียญฝันถุง5
ครับ
เหรียญเท่ากับว่าจอง1ลังได้รับพระไป105 องค์ในราคาแค่องค์ละ139 บาทซึ่งก็อยากจะนำมาดูนะครับพี่เล็กผมอยากจะนำท่านผู้ชมเนี่ยมาดูว่า ในรายการเนื้อลุ้นเนี่ยถามว่าคุ้มไหมถ้าเรามาดูกัน รายการแรกเลยนะครับ ก็1ลังเนี่ยนะ1ลังเนี่ยนะคือท่านไม่ต้องไปลุ้นอ่ะเอาง่ายๆว่าท่านไม่ต้องไปลุ้นอ่ะ ใน1ลังเนี่ยมันมีให้คุณเลยว่า เนื้อเงินเนี่ย 6.1 เนี่ยก็คือเนื้อเงินเนี่ย
เงินลงยา
เนื้อเงินลงยาเนี่ย
ครับ
ครับมีแน่ๆเลยก็คือ1องค์เนื้อนวะมีแน่ๆเลยคือ3องค์เนื้ออัปปะก้า
ลงยาแดง
รายการ 6.3 6.4 6.5 เนื้อปากก้ามีทั้งหมด3องค์ผมถามว่า เนื้อเงินองค์เดียวเนี่ยก็ 2,000 แล้วเนื้อนวะก็ 400-500 แล้วอัปปาก้าก็ต้องมี 400-500 เหมือนกันเนี่ย ที่พูดกันมาเนี่ย6 4 24ก็จะล่อไปเกือบ 5,000 แล้วนะครับพระนะก็จะล่อราคาพระถ้าเปิดรายการแยกจองนะ
ครับ
ฉะนั้นถึงบอกว่ารายการที่ 6.1 เนื้อเงินลงยาการันตีเลย1ลังมีแน่นอน1องค์เนื้อนวะมี3องค์เนื้ออัปปาก้าลงยาแต่ละสี นะครับอัปปาก้าลงยาแดงในรายการ 6.3 อัปปาก้าลงยาน้ำเงิน 6.4 อัปปาก้าลงยาเขียว 6.5 นะครับมีแน่นอนถ้าท่านจองยกลัง ท่านไม่ต้องลุ้นนะครับ ท่านได้แน่นอนในรายการตามเนื้อของรายการนู้น นะครับ ทั้งรายการของทองแดงผิวไฟลงยาแดง รายการที่ 6.6 นะครับทั้งทองแดงผิวไฟลงยาเขียวรายการที่ 6.7 นะครับทองแดงผิวไฟ เนื้อมหาชนวน
ครับ
นะครับ ทองแดงเนื้อทองสำริด
รายการที่ 6.9นะ
ครับ เนื้อทองสำริดรายการ
13 เหรียญนะเนื้อมหาชนวน13เหรียญเนื้อทอง3 ลิตรลงยาแดง3เหรียญ
ครับ
นะ
ครับ
เนื้อทองสำริดลงยาน้ำเงิน นะน่าจะน้ำเงินนะมั้งเพราะนี่มันบังอยู่3เหรียญนะแล้วก็เนื้อทองสำริดอะไรเนี่ยลงยาเขียวมั้ง
ครับ
<laughs> ตัวหนังสือมันบังอ่ะ นะ
นี่นะครับเดี๋ยว ผมจะส่งภาพไปให้พี่เล็กอีกทีหนึ่งที่ยังไม่ได้เอา170ค่า
ใช่
เพื่อที่จะให้เห็นกันชัดๆเข้าไปเลยนะครับ สรุปกันง่ายๆว่าคือรายการลุ้นเนื้อพี่เล็กรายการลุ้นเนื้อเนี่ย100องค์นะครับ
สรุปเลยแล้วกัน
ลงยา30เหรียญ พี่เล็กลองนึกดูนะครับลงยา30เหรียญถ้าเหรียญละ เอาแค่300ก็ 9,000 แล้วพี่
ครับมีที่ไม่ลงยาก็มีลมดำนะทองแดงลงดำนี่ไม่ได้ลงยาก็มี10เหรียญ
เวลาพระองค์มัน ครับ
แล้วก็ทองฝาบาทนะ20เหรียญนะ
ครับ คือถ้าเราพูดกันถึงสายประมูลนะพี่นะสายประมูล
ก็ 30เหรียญ
สายประมูลสายไลฟ์สดนะพี่นะเท่าที่มองนะ
ครับ
ผมมองว่าลงยาเนี่ยผมไม่ค่อยเจอวัดไหนที่ต่ำกว่า300ครับ ถ้าลงยา30เหรียญก็
ครับ
9,000 แล้วพี่ แล้วบวกเงินเข้าไปเนี่ยบวกอัปปาก้าบวกนวะเข้าไปเนี่ยคือยังไงมันไอ้ที่ไม่ได้ลงยาเนี่ย หักออกไปเนี่ยคือผมคิดว่าแค่30กว่าเหรียญ
ครับ
ก็หลุดหมดแล้วพี่หลุดหมดแล้ว นะคือถ้าต้องการที่จะเอาไปเผยแพร่ต่อ เอาไปไลฟ์สดเอาไป อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมยังคิดว่าโอกาสนี้นะครับมันเป็นโอกาสของคนที่ต้องการที่จะเก็บเงินเก็บทองสร้างรายได้บางทีก็ยกลังนึงเขาก็ไปไลฟ์สดลงยา ไลฟ์สดเฉพาะเนื้อเงินออกเขาก็ได้ทุนคืนกับหมดละในการลุ้นเนี่ย
อืม
แต่ส่วนที่เหลือล่ะพี่ส่วนที่เหลือก็คือ ของฟรีแหละตอนเนี้ย
กำไรอืม
ถ้าเขาจะเก็บ ก็โอกาสของเขา ที่ไม่ต้องลงทุนเยอะอย่างที่พี่บอกว่าลงเนื้อไม่ได้ลงยาเนี่ย50-60
ครับ
เหรียญ ผมถามว่าถึงตอนนั้นเนี่ย ถ้าพี่จะเก็บ พี่ก็แทบไม่ต้องใช้เงินสดลงมาเท่าไหร่หรือถ้าลงก็ลงแค่หลักพันสองพันอย่างเงี้ยพี่อ่ะ ในพระ40-50 เหรียญในราคายกลัง139เนี่ย มันเกิดประโยชน์ต่อผู้จองที่ผมคิด ราคาตรงนี้ออกมาเนี่ย เรื่องด้วยสถานการณ์โควิดปกติพวกเนี้ยผมจะต้องถึง189 179หรือรุ่นละ200
อืม
นะครับ แต่ด้วยทุกท่านเนี่ยด้วยทุกท่านและสถานการณ์ทั่วไป นะครับที่ได้เคยสนับสนุนนะครับแล้วก็ติดตามผมมาเนี่ย ก็ไม่เคยทอดทิ้งผม ทุกวัดที่ผมไป
ครับ
มานะครับไม่ว่าจะเป็นของวัดเขาตองเมืองลับแล ของวัดหลวงปู่บุญให้พญาเต่าเรือนที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็คือร่วมบุญมากับผมโดยตลอด นะครับเมื่อวิกฤตและโอกาสมันเป็นกันอย่างนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ผมก็ทอดทิ้งทุกท่านไม่ได้เช่นเดียวกันทั้งสายไลฟ์สดสายไลฟ์สายนักบุญ
อืม
ทั่วไปที่ชอบไปเก็บชอบไป สะสม นะครับ
อืมก็รุ่นนี้ก็พุทธาภิเษกวันที่ 25 เมษายนนะปี 64 นะ
ใช่ครับ แล้วก็
ก็วัตถุมงคลทุกรายการก็ต่อโค้ดนะ
ขึ้นกระดาน
นะ
ขึ้นกระดานวัดไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ครับ
ขึ้นกระดานวัดชัดเจนทั้งหมดไว้หมด
อืม
ครับ ส่วนพิธีพุทธาภิเษกไม่ธรรมดาแน่นอนเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไป
ครับอืมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ
อาจ
การแนะนำรายการจองนะ บางคนก็
จะยังไงนะครับผมก็บอกได้เลยว่าพระน่าเสียดายนะส่วนรายการพุทธาภิเษกไม่ธรรมดาแน่นอนเดี๋ยวเราจะค่อยๆนำ เสนอข้อมูลนะครับผ่านโลกสาธารณะลง
อืม
YouTube เป็นหลักฐานเก็บกันไว้เลย
ครับ
นะครับเราจะร่วมบุญไปด้วยกันสร้างบารมีไปด้วยกันนะครับ
อืม
ฉะนั้นทุกอย่างต้องชัดเจนนะครับชัดเจนเป็นธรรมผมบอกได้เลย25 เมษายนรับพระได้เลยใครไปวัดก็รับพระได้เลย
ครับ
ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปนะครับสั่งจองจากศูนย์จองก็ต้องรอ ตามลำดับกันอีกนิดนึงซึ่งก็คาดว่า
อืม
คงจะไม่นานกันเท่าไหร่หรอกนะครับ ฉะนั้นกำหนดพระออกมีชัดเจน
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณนะพี่นะเดี๋ยวผมก็ ขอทำธุระต่อส่วนตัวก่อน
ครับครับขอบคุณพี่ใหญ่อเมริกานะครับครับขอบคุณทุกท่านครับที่สนใจคลิกกันเข้ามารับชมนะครับอย่าลืม
ครับ ครับพี่
สั่งจองกันแล้วกันนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับพี่ครับครับ